ดราม่าเกี่ยวกับพระมหาอุเทนปัญญาปริตโต พระลูกวัดของวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร เกิดขึ้นจากกรณีที่ท่านมีการใช้ถ้อยคำรุนแรง และมีลักษณะเป็นการเหยียดเพศสภาพ ในการกล่าวพาดพิงถึงฆราวาสสองท่านคือ แพรรี่ไพรวัลย์และอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ สรุปเหตุการณ์ดราม่า พระมหาอุเทนได้กล่าวพาดพิงถึงแพรรี่ไพรวัลย์และอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม โดยมีการใช้ถ้อยคำที่รุนแรง และมีลักษณะเป็นการเหยียดเพศสภาพ ทำให้เกิดการโต้ตอบและวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง ผลกระทบ พฤติกรรมดังกล่าวถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับความเป็นสมณะ และทำให้ชื่อเสียงของวัดชนะสงครามเสื่อมเสียอย่างหนัก เนื่องจากมีการก่อวิวาทลักษณะนี้ซ้ำหลายครั้ง คำสั่งจากวัด ล่าสุดพระราชวัตรกิจจาภรณ์เจ้าคณะเก้า และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามได้ออกหนังสือคำสั่งตักเตือน พระมหาอุเทนโดยมีคำสั่งสำคัญคือ ให้หยุดพฤติกรรมไม่สมควรดังกล่าวโดยทันที ห้ามก่อวิวาทะและวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวของฆราวาสซ้ำอีก คำสั่งดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของพระภิกษุสามเณรภายในวัด และเพื่อความเป็นสมณะของพระมหาอุเทนเอง